ตำรวจภูธรภาคสองย้ำปฏิบัติการตามแนวชายแดนตะวันออกสถานการณ์โดยรวมยังสงบเรียบร้อย พลตำรวจตรีชัยพจน์สุวรรณรักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองและโฆษกตำรวจภูธรภาคสองเปิดเผยว่าพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองสั่งการให้หน่วยงานในสังกัดที่มีพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาดำเนินการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมบูรณาการกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองและหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเน้นการป้องกันเหตุอาชญากรรมการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในห้วงเวลา สี่ทุ่มจนถึงเวลา สิบนาฬิกามีรายงานสถานการณ์จากภาพรวมในพื้นที่ที่รับผิดชอบในสามจังหวัดชายแดนภาคตะวันออกสระแก้วสั่งการให้หน่วยงานในชุดพื้นที่ชุดสายตรวจร่วมกับสายตรวจเส้นทางช่องทางธรรมชาติพร้อมวางกำลังในจุดเสี่ยงไม่มีเหตุการณ์รุนแรงจังหวัดจันทบุรีภาพโดยรวมยังสงบเรียบร้อยจังหวัดตราดยังมีผู้พักพิงที่ศูนย์เริ่มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องและไม่พบเหตุการณ์ที่ผิดปกติในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสองขอยืนยันความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนอย่างเต็มขีดความสามารถโดยยึดมั่นในหลักการความปลอดภัยความมั่นคงและบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน